สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเทมเป้กันเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นถั่วเหลืองที่นำอันนี้คือต้มเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้ให้ หายร้อน หายเปียกนะคะ เพราะว่าเวลาที่จะใส่กับเจ้าเทมเป้อะค่ะ ก็เทมเป้จะเจอความร้อนหรือเจอความชื้นมากๆไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ปริมาณที่นำทำนะคะเดี๋ยวหันด้านนี้ก่อน ประมาณนะคะโลนิดๆค่ะ เพราะว่าพอ1โลแล้วนำก็มีใส่เพิ่มไปอีกประมาณกำมือนึงนะคะ ประมาณโลนิดๆนะคะ ก่อนที่จะมาถึงตอนนี้ของเขาเนี่ยขั้นตอนการมาก็คือต้องเอาเจ้าถั่วเหลืองตรงนี้ค่ะไปแช่น้ำนำแช่ประมาณเกิน 24 ชั่วโมง น่าจะถึงประมาณ 40 ถึง 48 ชั่วโมงนะคะ ประมาณเกือบ 2 วัน เพื่อให้ถั่วเหลืองเนี่ยเกิดอาการเหมือนอารมณ์ว่าน้ำเป็นฟองขึ้นแบบจะบูดเลยค่ะ อารมณ์นั้นเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องช่วยเจ้าเทมเป้เขาเดินเชื้อให้ทำงานนิดนึงนะคะ ก็ แช่ อารมณ์นั้นเลย ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำฟองจะเยอะมากนะคะ ฟองจะเยอะมากๆ อันนี้นะคะความหมาดของตัวที่หลังจากที่นำ ผึ่งเอาไว้แล้วเนี่ยยังมีความหมาดอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือต้องไม่ให้แห้งมากนักนะคะ เป็นความหมาดนิดๆนะคะ แล้วก็เราจะมาคลุกเคล้าเทมเป้กันเหมือนเดิมค่ะ อันนี้น้ำก็ใส่ apple cider นะคะ เพื่อให้ เกิดความเป็นกรดนิดหน่อยนะคะ ช่วยเจ้าเชื้อเทมเป้ให้เขาเดินเชื้อได้อย่างเต็มที่เนาะ ก็เวลาใส่ก็พยายามเกลี่ยให้ทั่วๆ ให้ทั่วถึงของเจ้าเชื้อนะคะ น้ำก็ใส่ประมาณ 2 ทัพพีนะคะ เพราะว่าน้ำใช้ เทมเป้เนี่ยประมาณโลนึงเนาะ เอ้ยขอโทษทีค่ะ ใช้ถั่วเหลืองประมาณโลนึง น้ำก็คลุกก่อน นะคะ อันนี้ก็ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเชียวละค่ะ เพราะว่า นำมองว่านะคะ ถ้าเราคลุกให้เข้ากันไม่ดีอ่ะ เวลาเจ้าเชื้อเทมเป้เขาเดินนะเขาจะเดินแบบเป็นหย่อมๆ เป็นจุดๆเล็กๆนะคะ ไม่ทั่วถึงซะทีเดียว เราก็ต้องทำจริงๆประโยชน์ของอาหารนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ความสวยงามอะไรตรงนั้นเนาะ แต่เหมือนกับว่าก็ทำให้มันแบบเต็มที่เต็มแม็กให้เชื้อเขาเดินได้เต็มๆจริงๆอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นความหมาดๆ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้กลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นเปรี้ยวๆของตัว apple cider นิดนึง เหมือนเดิม ถ้านำเจอ เจ้าถั่วเหลืองที่เป็นสีดำๆเข้มๆนะคะก็จะหยิบออกเนาะ เพราะว่าเขาจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ว่าเขาจะทำให้เกิดความไม่สวยงามลงไปในตัวเทมเป้ของเรา อย่างเช่นเม็ดนี้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นดำๆแบบนี้นะคะเราก็จะหยิบออก ส่วน อันนี้ที่นำอย่างเทไม่หมดเป็นสีเหลืองก็ใช้ค่ะ อันนี้ใช้นะคะ คลุกเคล้าให้ทั่ว apple cider นำใส่ก่อนเลย คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ นำจะต้องทำใน ความบ่อยอ่ะค่อนข้างจะบ่อยมากๆเลยนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งตอนนี้เกือบ3ครั้งแล้วนะคะ ก็เพราะว่านำก็ทำแล้วก็ให้พี่ๆข้างบ้าน แล้วก็ให้ private class ให้คนนั้นคนนี้เนี่ยช่วยๆกันชิม คือนำมองว่าให้ในสิ่งดีๆนะคะ ให้กับคนตอนนี้ให้เขามีสุขภาพที่ดีจะดีกว่าเนาะ อันนี้นะคะ2 3ช้อน3นะคะ น้ำใส่ประมาณ1โลของน้ำนะคะ น้ำใส่7ช้อนชาค่ะ เล็กๆเนาะ เจ้าเทมเป้ starter ของนำ Rhizopus oligosporus นะคะ อารมณ์รูปแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่ว จริงๆอ่ะการขั้นตอนการทำอ่ะไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็คือจะมีกรรมวิธีที่มันหลาย step หลายขั้นตอนเท่านั้นเองนะคะ แต่การทำจริงๆอ่ะไม่ยากเลย แล้วก็มันก็เหมาะสมแล้วที่เราจะต้องทานเอง เพราะว่าเราด้วยความที่นำทานเขาเป็นอาหารกับมื้อหลักของนำทุกวันแล้วนะคะนำทานเจ้าเทมเป้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็นำก็สลับกันกินกับถั่วหลายๆสีไปเนาะก็นำก็มีถั่วที่มากมายหลายสี และในบรรดาถั่วนึ่งพวกนั้นก็จะไม่มีถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่าถั่วเหลืองนำก็จะมากินกับเจ้าเทมเป้แล้ว เพราะว่านำทานเทมเป้เป็นหลักอยู่นำก็ถือว่าก็ได้ความเป็นหลักจากตัวถั่วเหลือง ได้ถั่วเหลืองก็จากเจ้าเทมเป้ตรงนี้แหละค่ะ แล้วเทมเป้นะคะ จริงๆแล้วเขาเอามาทำกับข้าวได้หลากหลายมาก อย่างที่นำทำถ้านำทานเองนำก็จะทานเขาสดๆเลยนะคะ สดๆคือในความเป็นกล่องหลังจากที่เขาเดินเชื้อเต็มแล้วนะคะนำก็จะทานในรูปแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าทำให้ที่บ้านกินอย่างคุณลูกสาวก็จะต้องเอาไป ผัดกับอะไรต่างๆนะคะ อย่างเมื่อคืนก็เพิ่งทำเป็นไข่เจียวเมอร์สลี่ให้เขาไปนะคะ เราก็คือสามารถเอามาผัดได้แล้วก็ จริงๆมันมีอีกหลายเมนู แต่ด้วยความที่นำไม่ได้เป็นคนที่กินอาหารหลากหลายแบบนั้นนะนำก็กินได้ไม่เยอะแต่ว่านำพยายามกินหลากชนิดแล้วให้มันเป็นแบบมาจากพืชจริงมาจากพืชจริงๆมาจากไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะนำจะกินเป็นแบบนี้แต่นำจะไม่ค่อยเอาไปทำ step ที่2ที่เอาไปทอดหรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลานำกินนำก็กินสดๆเลยนะสดๆคือจากกล่องแบบนั้นนะคะแต่ถ้าคนอื่นก็จะต้องเอาไปผัดไปทอดไปต้มยำต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยกับผักนะคะซึ่งจริงๆเทมเป้รองรับได้หมดเลยรองรับความต้องการทานอาหารของทุกคนได้หมดเลยนะคะเพราะเขาจะเหมือนกับว่าเขาเป็นเนื้อสัตว์นะคะเราเหมือนกับว่าเราใช้เนื้อสัตว์อันนั้นในปริมาณเท่านั้นเลยนะคะแล้วก็ จะไปผัดอะไรเหมือนที่เราถ้าเรามีไก่เราก็จะ เอาไปผัดไปทอดไปผัดกะเพราอะไรแบบนี้ค่ะนะคะก็เหมือนกันก็เทมเป้ก็เอาไปทำในรูปแบบนั้นได้นะคะอันนี้ก็พยายามคลุกเคล้านะคะให้ทั่ว เพราะว่าเวลาเชื้อเขาเดินเนี่ยเขาก็จะได้เดินทั่วๆจริงๆแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมค่ะเวลาทำก็คือจะวางเขาไว้นะคะก็ประมาณ36ชั่วโมงก็ถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะแต่จริงๆที่นำเคยโชว์ก็คือประมาณ24หรือ25ชั่วโมงเนี่ยเทมเป้เขาก็จะเดินเชื้อค่อนข้างเต็มแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนั้นออกมา อยู่ดีของการทานอาหารนี่ค่ะปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็นำก็ทำแบบ แจกจ่ายไปก็ค่อนข้างเยอะเกือบจะแทบจะเป็นครึ่งต่อครึ่งอะค่ะ นะคะแล้วเดี๋ยวอันนี้นี่ก็คลุกเสร็จแล้วเห็นไหมคะจริงๆพอทำบ่อยๆแล้วเราก็จะ เริ่มง่ายในการทำนะคะขั้นตอนก็บางทีมันก็แบบ ฝังอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะมันก็จะเหมือนเป็นนิสัยขึ้นมาแล้วว่าทำแบบนี้เหมือนเรื่องการออกกำลังกายเลยค่ะก็เป็นนิสัยแบบนี้เลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือครบละจบละแล้วเดี๋ยวก็เริ่มใส่กล่องใส่ถุงอะไรก็ว่าไปนะคะไม่ยากเห็นไหมคะอันนี้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวตอนที่เขาเดินเชื้อมาเป็นเต็มๆใส่จากกล่องหรือจากถุงแล้วนะคะเดี๋ยวนำจะ ทำคลิปให้ดูรายละเอียดของโปรเซสการทำงานของเขาอีกทีนึงนะคะว่าเชื้อเขาเดินเวลาเดินเชื้อเต็มๆแล้วเป็นยังไงนะคะ